สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มาส่งเครื่อง Magnum RT 155 พัดนะครับ นี่ครับ ส่งทางไปรษณีย์ครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งทั้งหมด 8 เครื่องนะครับ อยู่ในรถนี่3ครับ นี่ครับ อยู่ข้างในรถอีก4อีก5เครื่องนะครับ จัดส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับ นี่ครับ5เครื่องนะครับ ส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ทั่วไทยครับ Magnum RT 155 พัด มีทั้งตัวธรรมดาทั้ง ระบบไดสตาร์ทก็มีนะครับ
จัดจุดตกจุดเนี่ย ว่ากันว่า
ต่อมาอีก
เอากันเอากันออกอีกที่บอก
แล้วแต่อีกสองอัน
ออกเป็นของงาน จัดการ
อีก2เครื่องครับ เครื่องยนต์ดีเซล 15.5 แรงนะครับ 155 พัด ส่งทั้งหมด 8 เครื่องนะครับวันนี้ นี่ครับ ไม่รู้จังหวัดไหนบ้างครับจำไม่ได้เยอะเหลือเกินครับผม รถไปรษณีย์เรา เหลืออีกหนึ่งเครื่องนะครับ จัดส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งทั่วไทยครับผม นะครับมาอีกแล้วครับ ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทาครับผม เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ